เพราะธุรกิจต้องโตทุกวันเราถึงจะรอด 100% ขนาดนั้นเลยเหรออาจารย์ใช่สมัยก่อนผมไม่ค่อยเข้าใจนะเขาจะมีคนชอบพูดว่าธุรกิจเนี่ยนะไม่โตก็ตายแต่ก่อนผมไม่ get จริงๆเอ๊ะไอ้คำว่าไม่โตก็ตายหมายความว่าอะไรทุกวันนี้ get เลยคืออย่างนี้ธุรกิจเนี่ยมันอยู่นิ่งๆไม่ได้คือเราต้องลุยดะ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 เข้าไปก่อนถึงอายุ60เนี่ยต้องใส่เต็มหลอดตลอดจนกว่าจะเกษียณพอเกษียณปั๊บก็หยุดแต่ถ้ายังไม่เกษียณเนี่ยยังไงต้องลุยเต็มหลอดถ้ารอดก็คือรวยเลยแต่ถ้าไม่รอดก็ไม่เป็นไรก็หาตัวอื่นทำเพื่อให้มันรอดให้ได้เข้าใจใช่ไหมคือเราอย่าเพิ่งไปคิดว่าเฮ้ยปีนี้เราไม่ไหวแล้วว่ะขอเราพักสักปีอะไรอย่างเงี้ยคือธุรกิจเนี่ยมันต้องการความต่อเนื่องถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่หยุดเนี่ยมันอาจจะหายไปเลยก็ได้เข้าใจนะแต่หลายคนบอกว่าอาจารย์ผมบู๊ติดกันมา20ปีแล้วนะแต่ปีนี้มันไปต่อไม่ได้เลยคืออย่างนี้เวลาเราเห็นว่ามันไปต่อไม่ได้เนี่ยมันมีอยู่แค่อย่าง2อย่างแหละอย่างแรกคือให้เราคิดว่าลูกค้ามันเต็มแล้วหรือเปล่าคำว่าลูกค้ามันเต็มคือหมายความว่ามันหมดโควต้าที่มันจะโตแล้วธุรกิจนะคือเราเรียกว่ามันเต็มแล้วง่ายๆนะคือหมายความว่ามันเต็มหลอดแล้วมันไม่มี ลูกค้าที่จะซื้อเพิ่มเติมแล้วอย่างเช่นเราขายฟูกที่นอนที่มันเป็นที่นอนพรีเมียมสำหรับคนที่เป็นกรดไหลย้อนทั้งประเทศไทยอาจจะมีคนเป็นกรดไหลย้อนอยู่ 30,000 คนพอเราขายที่นอนครบ 30,000 หลังเนี่ยมันอาจจะหมดแล้วไงต่อจากนั้นมันก็จะอืดไงฉะนั้นเราจำเป็นต้องหา segment ใหม่เข้าใจใช่ไหมคือเราจะไปยึดติดว่าเราเคยทำแบบนี้แล้วโตเราเป็นผู้เชี่ยวชาญในสายเนี้ยเราจะทำอย่างนี้ต่อไปอ่ะมันไม่ได้ไงแต่ก่อนเราเคยขายถ่านแล้วเราบอกว่าถ่านไฟฉายเนี่ยขายดีที่สุดแต่ยุคนี้มันมี power bank หน้าที่ของเราคือเราต้องหา segment ใหม่ๆเปลี่ยนแปลงและพัฒนาธุรกิจของเราไปเรื่อยๆจนกว่า เราจะเกษียณและเรามีเงินเพียงพอที่จะอยู่ได้แบบมั่งคั่งอ่ะเข้าใจใช่ไหมแต่ถ้ามันยังอยู่ถึงจุดนั้นไม่ได้อ่ะไอ้คำว่าพักผ่อนเนี่ยไม่มีต้องเติมกำลังใจเรื่อยๆเป็นไงฟังคลิปนี้ละมีกำลังใจเพิ่มขึ้นหรือลดลงฮะขอให้มีกำลังใจเพิ่มขึ้นเถอะจริงๆเป้าหมายจริงๆคืออยากให้มีกำลังใจเพิ่มขึ้นแล้วก็เชื่อว่าถ้าทำตามที่สอนเนี่ยยังไงก็มีอนาคตยังไงก็มีโอกาสสู้เต็มที่นะเชื่อว่าทุกคนสามารถทำได้เป็นกำลังใจให้ทุกคนแล้วมีคำถามอะไรทักเข้ามาได้เลยฮะเต็มที่ฮะขอบคุณครับ <laughs> ขอบคุณครับ